ผมยอมรับเลยว่า I don't care ใช้ไม่ได้แล้วล่ะครับ ผมกับทีมงานจึงต้องช่วยกันหาทางออก ตอนนั้นคือผมเครียดมากๆเลย ไม่มั่นใจเหมือนช่วงเริ่มต้น พอยิ่งสูงยิ่งหนาว ช่วงแรกๆ อะไรๆก็เล็กไปหมด อะไรๆก็ดู control ง่าย แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยครับ
เมาเราก็เมากันไงเมากันแบบทีมอะเนาะ
แย่แล้วทุกคนงานเข้าอีกแล้ว
เนเน่เป็นอะไรครับ
มีอะไรค่อยๆเล่า
คือพอดีลูกค้าเมลมาตามสินค้าแต่พี่พลเช็คแล้วว่าน่าจะไม่ทันเราจะทำยังไงกันดี
ไงดีอะ
ทราบสถานการณ์กันแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ดี ผมจะลงพื้นที่ไปช่วยชาวบ้านแก้ปัญหา แล้วจะทำ present ส่งมาที่ออฟฟิศ ผมวานให้ทุกคนช่วยกันทำ present ส่งให้ลูกค้าด้วย คือตอนนั้นชีวิตผมเหมือนพลาดอยู่บนเส้นด้าย ถ้าพลาด ก็พัง แต่โชคดีนะครับที่เงินลงทุนไปสามารถเบิกแล้วส่งผลผลิตให้ลูกค้าทัน ทีนี้เกษตรกรก็เลยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำ พวกเราจึงผ่านวิกฤตนี้มาได้ด้วยดี ตอนนี้ก็จะเหลือ present ใหญ่แล้วล่ะครับที่จะต้องส่งสินค้าไทยไปวางขายในห้างต่างประเทศ นี่ก็เป็นบททดสอบใหญ่ของผมเหมือนกันครับ
จริงๆ หลาย ๆ เรื่องเนี่ย ถ้าเราเช็คกับกสทช ก่อน อะไรๆ มันก็ง่ายขึ้นนะครับพี่ดิว
ว่าแต่กสทชคืออะไรนะคะเคยได้ยินคุ้นๆแต่ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
กสทช ก็คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ กิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ มีหน้าที่กำกับและดูแลพวกคลื่นความถี่ ประมูล 4G 5G วงโคจรดาวเทียม คลื่นวิทยุ และโทรทัศน์ยังไงล่ะครับ
แถมกำกับควบคุมค่ายมือถือ สื่อวิทยุ โทรทัศน์ต่างๆ คุ้มครองผู้บริโภค แก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทำ Cell Broadcast Service แล้วก็เอาสายสื่อสารลงดินด้วย เรื่องแบบนี้เขาทำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
โหเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
แกเคยรู้อะไรบ้างเน่
เออว่าแต่เราจะบอกพี่เลดีไหมอะ
จะดีอะครับ
ก็เข้าใจได้นะ พอเหอะแยกย้ายไปทำงาน
ไม่ลองก่อนเหรอคะ
no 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 ทำงานทำงานเนาะทำงานจ้ะ
แยก
แยกเนาะ
ครับ
โอเค งบประมาณนี้ถือว่าเป็นเงินมัดจำเดี๋ยวเราจะ advance ให้ชาวบ้านก่อนแล้วก็ดำเนินการได้เลย
ค่ะพี่เลแต่ว่าไม่รอยืนยันออเดอร์ก่อนเหรอคะ
ไม่เป็นไรเรามีออเดอร์ก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหม ส่วนล็อตใหญ่ค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราจะขายออเดอร์ก่อนหน้านี้ไปก่อนเพื่อให้ชาวบ้านได้มีเงินหมุนเวียน เพราะว่ายังไงเราก็ต้อง present รอให้ลูกค้า confirm มาอยู่ดี
ได้ค่ะพี่เล
เฮ้ย นายดูอะไรอ่ะ
กสทช.อ่ะกำลังจัดการพวกเสาสัญญาณติดชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ
มันจะ work เหรอ
อืม เราว่าช่วยได้นะแต่คงไม่ทั้งหมดหรอก จริงๆเราควรช่วยกันทุกภาคส่วนอะ รวมถึงพวกเราด้วย
ช่วยยังไงอ่ะ
ให้ความรู้กับประชาชน
งั้น เราชวนพวกสาวๆมาทำคอนเทนต์ปะล่ะ
อืมก็ดีนะคอนเทนต์สวยๆเอ้ย
นี่
คอนเทนต์ดีๆเราว่า
อ๋อ
work
คอนเทนต์สวยๆอ่ะ คอนเทนต์ดีๆเออคอนเทนต์ดี
คอนเทนต์ดีๆ
ไปเต้นเพลงใหม่
เอาเพลงอะไร
เพลงต่อไป
ต่อไปเราได้เต้นแล้ว
search ก่อนอะไรที่มันคอนเทนต์ต้องมา เต้นอีก
ขอบคุณค่ะ ตรงนู้น
นู่นจ้ะนู่นที่นั่งตรงนู้นมันไม่มีที่นั่งเนาะตรงเนี้ย
ตรงนี้
นั่งเก้าอี้จ้ะ
พี่หยอกเล่น อารมณ์ดีกันแล้วนี่ครับสาว
เกือบหลับแต่กลับมาได้
งั้น ถ้ายังไม่หลับอ่ะพวกผมสองคนมีเรื่องให้ช่วยอ่ะ นะ
ง่วงว่ะ
เช็คเข้าแล้วนะคะพี่เล
ตีเลย
ตอนนี้นะคะชาวบ้านกำลังเร่งผลผลิตอยู่ค่ะพี่พลรายงานมาแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราขอขยายเวลาส่งของให้ลูกค้าด้วยนะแต่ถ้าเป็นไปตามดีลก็โอเค
ได้ค่ะเดี๋ยวเจนไปแจ้งเนเน่ให้ประสานงานต่อเนื่องเลยนะคะ
ขอบใจนะอัปเดตไประยะระยะด้วยล่ะ
ได้ค่ะ
กรมควบคุมโรคยังมีเลยอะ หน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับโทรคมนาคมเกี่ยวกับสื่อ มันก็ต้องมีอยู่แล้วปะ
จริงๆแล้วการเปิดใช้ซิมมือถืออะเบอร์มือถืออะมันจะต้องอยู่ในการควบคุมนะ
เปล่าค่ะ ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้น แต่ประเด็นก็คือ
เอ้า แกใช้เครื่องเดียวทำไมซิมมันเยอะอย่างเงี้ย
โธ่พี่ ซิมเนี้ยเอาไว้เล่นเกมซิมเนี้ยคุยกับแฟนซิมนี้คุยกับแม่ส่วนซิมเนี้ยเอาไว้เล่นโซเชียลไงเราก็ต้องใช้ครบโปรไงพี่
จ้ะเพราะตรรกะเยอะฉันไม่เห็นจะมีซิมไหนเอาไว้โทรคุยงานเลย ทำไมแกไม่เปิดซิมใหม่ไว้โทรคุยกับกิ๊กไปเลยล่ะ
เฮ้ย นี่พี่คิดได้ไงอ่ะ
ฉันประชดจ้ะ
พี่ประชดแต่ผมเอาจริงเดี๋ยวผมไปสมัครซิมใหม่ก่อนนะพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ไปจัดการปัญหาตัวเอง
ครับน้องดิวครับพี่สมัครซิมใหม่ครับน้องเดี๋ยวพี่ไปหาจ้า
โอ๊ต ไปเลยทีนี้
บอสจะไปถ่าย present ด้วยตัวเองเลยเหรอ
ใช่ ผมจะไปเช็คให้แน่ใจว่าจะไม่มีปัญหาอีก แล้วปัญหาเรื่องน้ำท่วมอุทกภัยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ยน้ำท่วมเหรอครับและยิ่งก่อนที่น้ำจะมาเนี่ยตอนนี้นะจะมีข้อความแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ก่อนนะครับผม
ข้อความอะไรครับ
ว่าแต่ดาวเทียมเนี่ยมันเกี่ยวกับงานของเรายังไง
เกี่ยวสิครับ เพราะในบางพื้นที่แล้วเนี่ยสัญญาณเข้าไปไม่ถึงเดินสายเคเบิลก็ลำบาก
ก็เลยจะทำสัญญาณยิงผ่านดาวเทียมใช่ไหมล่ะ